คนที่กด support มา น้องบักไม้ขอบคุณ50ดาวนะครับ แต่ชื่อหลังพี่อ่านให้ฟังไม่ได้จริงๆน้องเอมอนสวัสดีครับ น้องเอมอนพิมพ์ไม่ถูกต้องตามหลักภาษาไทยพี่จะไม่อ่านคอมเมนต์น้องเอมอน แชร์ลงกลุ่มคนตาบอดด้วยก็ดีนะพอจะได้ฟังเสียงนะครับอย่าลืมไปแชร์ลงกลุ่มคนหูหนวกให้พี่ด้วยนะครับ พอจะเข้ามาดู สวัสดีน้องหมวยด้วยน้องหมวยมาแล้วไปขโมยกางเกงในข้างบ้านขโมยมาทำไมเรา skin ปืนใหม่มีไหมครับ skin ปืนใหม่มันก็มีเรื่อยๆอะครับ ไม่ว่าจะเป็น skin ปืนใหม่ skin คาตานะ skin ดาบ skin ice wall skin นู่นนี่นั่นโน่นนะ skin รถอะไรก็ตามมันก็มีโอกาสออกใหม่มาเรื่อยๆแหละนะครับ <coughs> เพิ่งดูทันครั้งแรกปกติพี่ stream ดึกไปใช่ไหม ขโมยมาใส่ผมเพิ่ง stream ถึงตอนไหนน่าจะประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนมั้ง ทักแชทหาผมหน่อยไม่ทักครับทำไมต้องไปทัก ทำไมต้องไปทักด้วยล่ะ ไม่ทักอยากมีปัญหาอะไรก็ไปติดต่อฝ่ายบริการครับนี่มีคนแบบพยายาวๆมาแล้วไปลาก่อนนะครับ เชิญไปนะครับ bye bye เดี๋ยวขอแบนทิ้งก่อนแบนทิ้งก่อนไม่ได้หรอกพวกนี้ไม่ปล่อยแบนทิ้งไว้หรอก แบนมันแบนมันแบนมันไปเลย1 ชั่วโมง รำคาญ <coughs> ลุกนั่งไม่กลับมาบอกไปแล้วนะครับ skin ปืนใหม่ก็บอกไปแล้วมันก็มีมาเรื่อยๆนะครับน้องบักไม้ขอบคุณอีก100 ดาวธนวัฒน์คาบุตุกลับมาไหมคาบุตุอย่าให้มันอยู่นานเลยนะ เฮ้ยไม่ใช่ คนละอันกัน คาบุกิบอกไปแล้วไม่ฟังอ่ะน้องมินตา ดีครับน้องมินตรา ไปอีกรอบนึงเห็นว่า2ดาว
ใครอยากรู้เรื่องของ rare หรือว่ากิจกรรม หรือว่าของที่จะกลับเข้ามา